รถกระบะแคปรุ่นตามหารุ่นยอดฮิต รุ่นยอดนิยมเกียร์ออโต้ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับอุ้งอิงนะคะ รีวิวไม่ซ้ำจำบทไม่ได้ที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ คุณลูกค้าค่ะ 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 ห่างหายไปนาน วันนี้กลับมาแล้ว ทุกคนอาจจะคิดถึงกันเนาะวันนี้นะคุณลูกค้าค่ะ อุ้งอิงมีรถดีๆ มานำเสนอหนึ่งคัน คันนี้เขาค่อนข้างที่จะเป็นแบบว่า rare item รุ่นตามหากันเลยทีเดียว อยากรู้ไหมว่าเป็นรุ่นอะไร เดี๋ยวพาไปดูกันเลย ตรงข้างๆของอุ้งอิงคันนี้นะ คุณลูกค้าขาเป็น TOYOTA HILUX REVO สองจุดสี่ E นะคะ คุณลูกค้าขาคันนี้เป็นตัว PRERUNNER เป็นรุ่น cab ด้วยปี สองพันสิบเจ็ด มาพร้อมกับสีเทาแบบนี้เลย เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าด้านหน้าคันนี้มีอะไรบ้างคุณลูกค้าขาอย่างแรกเลยคุณลูกค้าขาคันนี้นะได้พร้อมกับใบหน้าร็อคโค่นะคะ กระจังหน้าก็คือหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยเนาะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับโลโก้นะคะโตโยต้ากลมๆใหญ่ๆตรงกลางแบบนี้เลยนะคะ คันนี้นะหน้าหล่อสุดๆไปเลยคุณลูกค้าขาด้านล่างนะคะ ก็คือเป็นชุดเอ่อเขาเรียกว่าช่องลมสีดำนะคุณลูกค้าขาก็คือสภาพสีโดยรวมนะอุ้งอิงให้ไปเลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณลูกค้าขาก็คือใสๆแววๆแบบนี้เลยนะ มาดูต่อกันที่ไฟดีกว่าคุณลูกค้าขาคันนี้นะคะ ได้เป็นไฟแบบฮาโลเจน ออกจากศูนย์โดยตรงเลยคุณลูกค้าขาโคมไฟก็คือใสๆแววๆแบบนี้อีกเช่นกันนะคะ คันนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ ไฟตัดหมอก นะคะโอเค เดี๋ยวไปดูในส่วนของฝากระโปรงด้านบนกันบ้างดีกว่า คุณลูกค้าขาฝากระโปรงด้านบนนะ สภาพก็คือสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สีเงาแวววาวแบบนี้เลยนะคะ เอาไปเลยอีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อุ้งอิงให้คันนี้นะ โอเค มาดูต่อกันที่ด้านข้างกันเลยดีกว่า คุณลูกค้าขาด้านข้างนะ ในส่วนของแก้มด้านข้างตรงนี้นะ เอาไปอีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกเช่นกัน ก็คือสวยไม่ไหว ที่สำคัญนะ ข้อดีของคันนี้นะ ของสีเทาหรือสีบรอนซ์นะ คุณลูกค้าขาก็คือใช้ไปได้อีกยาวๆเลยเขาค่อนข้างที่จะเก่ายากเนาะ โอเค มาดูในส่วนของล้อแม็กกันบ้าง คันนี้นะ คุณลูกค้าขาได้ล้อแม็กแบบจัดเต็มเลยนะ ได้ล้อแม็ก ที อี นะ ล้อแม็กขอบเท่าไหร่ ล้อแม็กขอบ สิบแปด คุณลูกค้าขามาพร้อมกับยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้นะแม็กนะ กับยางนะใช้ได้อีกยาวๆเลยคุณลูกค้าขา โอเค มาดูในส่วนของกระจกด้านข้างกันต่อ กระจกด้านข้างคุณลูกค้าขาด้านบนนะ เขาได้เป็นสีโครเมียมนะคะ ตัดกับสีดำด้านด้านล่างนะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ประตูด้านข้าง ประตูด้านข้างคุณลูกค้าขามือจับประตูเป็นสีโครเมียมอีกเช่นกันนะคะ สภาพสีโดยรวมนะ เอาไปเลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือสวยไม่ไหว แต่ตรงนี้อาจจะมีร่องรอยนิดหน่อยนะคุณลูกค้าขา นี่นะ ตรงเบ้าจับนะ มีร่องรอยนิดหน่อยนะคะ คันนี้นะมาพร้อมกับบันไดด้านข้างให้เลยคุณลูกค้าขาด้วยความที่เป็น PRERUNNER เนอะยกสูง ก็จะมีบันไดช่วยในการขึ้นลงได้สะดวกขึ้น โอเค เดี๋ยวมาดูในส่วนของเม็ดอาร์คกันต่อเลยดีกว่า คันนี้นะคุณลูกค้าค่ะ แกะให้ดูกันทุกซอกทุกมุมเลยนะ แป๊บนึงนะ แกะยากมาก อ่า นี่เลยคุณลูกค้าค่ะเม็ดอาร์คนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีแบบว่าบุบเบี้ยวนะ ไม่มีบิดเบี้ยวบูบี้นะคุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้นะเป็นรุ่น cab นะคะ cab เปิดได้ เดี๋ยวให้ดูตรงช่วง cab นี่เลยคุณลูกค้าค่ะน็อตนะคะ เดิมๆแบบนี้เลย ให้ดูกันแบบทุกซอกทุกมุมกันเลยทีเดียวนะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูในส่วนของกระบะกันต่อเลยดีกว่า กระบะคุณลูกค้าขาตัวนี้นะเขามีให้ว่าเป็นตัว PRERUNNER นะคะ กระบะรูปกระบะด้านหลังนะ คุณลูกค้าค่ะ เอาไปเลยอีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือสวยไม่ไหวล้อแม็กเหมือนกันคุณลูกค้าค่ะได้แม็ก ที อี สี่วงนะ พร้อมยางใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ มาดูด้านหลังกันต่อเลยดีกว่า คันนี้นะคุณลูกค้าค่ะคันนี้เป็น TOYOTA HILUX REVO นะคะ เป็นรุ่นตัว E คุณลูกค้าค่ะ นี่เลยนะคะ ไฟเบรกนะ ไฟเบรกไฟท้ายนะ คุณลูกค้าขาสวยๆ ใสๆแบบนี้เลย ไม่มีแบบว่าไม่มีแตกนะ ไม่มีแตกไม่มีหักนะคะ ตัวนี้นะเขามีกันชนด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ กันชนด้านหลังสีดำกับสีโครเมียมนะ มีมือจับมือที่สามนะ คุณลูกค้าขามือจับเออเขาเรียกว่าฝาเออฝา กลับมาไม่ใช่ฝากระโปรงคุณลูกค้าค่ะฝาท้ายเนาะเป็นสีโครเมียมอีกเช่นกันนะคะ มาพร้อมไฟเบรกดวงที่สามโอเค เดี๋ยวไปดูในส่วนของแม็กไลเนอร์กันต่อเลยดีกว่า คันนี้นะคุณลูกค้าขาแม็กไลเนอร์นะอาจจะมีความแบบว่าเลอะเทอะมอมแมมนิดหน่อยเนาะเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกนะคะแม็กไลเนอร์สีดำแบบนี้เลยคุณลูกค้าขาแต่ว่าร่องรอยอาจจะมีนิดหน่อยนะ ตามการใช้งานนะคะ อ่ามาดูที่ด้านหลังนะน็อตด้านหลังนะ ไม่มีการขันไขคุณลูกค้าขาเม็ดอาร์คนะรูกลมคมชัดอีกเช่นกันนะคะ นี่เลย โอเค เดี๋ยวพาไปดูอีกข้างหนึ่งกันต่อเลยดีกว่า โอเค อีกข้างหนึ่งคุณลูกค้าขากระบะรูปกระบะด้านหลังนะ เอาไปเลยอีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือสวยไม่ไหวฉุดไม่อยู่คันนี้นะ โอเค มาดูต่อในส่วนอีกประตูอีกหนึ่งฝั่งนะคุณลูกค้าค่ะ ได้เป็นมือจับประตูสีโครเมียมอีกเช่นกันนะ แล้วก็คันนี้นะคุณลูกค้าค่ะ เราติดฟิล์มให้รอบคันเลยติดฟิล์มใหม่ให้นะคะ กระจกเหมือนกันคุณลูกค้าค่ะ ด้านบนสีโครเมียม ด้านล่างเป็นสีดำเนาะ มาพร้อมกับบันไดทางขึ้น เดี๋ยวไปดูเม็ดอาร์คกันเลยดีกว่า เม็ดอาร์คด้านใน แกะให้ดูเลยนี่เลยคุณลูกค้าค่ะเม็ดอาร์คนะ รูกลมคมชัดสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อืม เม็ดอาร์คสีประตูนะเมื่อกี้อุ้งอิงพาไปดูเม็ดอาร์คก่อนสีโดยรวมฝั่งนี้นะคุณลูกค้าค่ะเอาไปเลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะก็คือมันสวยจริงๆสวยไม่ไหวนะคะมาดูต่อกันที่แก้มอีกหนึ่งฝั่งแก้มก็เอาไปอีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณลูกค้าค่ะไม่มีร่องรอยขีดข่วนใดๆเลยเนาะ อ่ะฮะแล้วก็ล้อก็ได้เหมือนเดิมอีกเช่นกันเนาะโอเคเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของด้านในกันต่อกันเลยดีกว่าค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลย โอเคค่ะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านในกันต่อเลยนะคะอย่างแรกเลยคุณลูกค้าค่ะแผงประตูด้านข้างนะเขามีความแบบว่าเล่นผ้าสีน้ำตาลให้นะคะตรงที่วางแขนเนาะตัดกับสีดำนะคะคุณลูกค้าค่ะแผงประตูด้านข้างนะเอาไปเลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกเช่นกันสวยๆแบบนี้เลยคุณลูกค้าค่ะมาดูต่อกันที่เบาะเลยดีกว่าคุณลูกค้าค่ะคันนี้นะเป็นเบาะผ้าเบาะผ้าสีน้ำตาลเข้มนะคะเบาะนะคุณลูกค้าค่ะเขามีความแบบว่าเป็น texture ให้นะเป็นลายๆให้เบาะผ้าข้อดีของเขาคืออะไรคุณลูกค้าค่ะระบายความร้อนได้ดีไม่เก็บความร้อนโอเคเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นรถแป๊บหนึ่งคุณลูกค้าค่ะ นี่นะด้วยความที่เป็นตัว PRERUNNER นะคุณลูกค้าค่ะเขามีมือจับตรงนี้ให้ด้วยนะคะ เพื่อความที่แบบว่า ขึ้นลงได้ง่ายนะเดี๋ยวขออนุญาตปรับเบาะนิดนึงโอเคคุณลูกค้าค่ะคันนี้นะพวงมาลัยนะคะเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะนี่เลยโทรเข้ารับสายก็คือสะดวกมากๆเลยนะคะมาพร้อมกับโลโก้โตโยต้านะคะสีเงินแววๆแบบนี้ตรงกลางอีกเช่นกันนะคะสภาพพวงมาลัยนะคุณลูกค้าค่ะอาจจะมีแบบว่าร่องรอยการใช้งานเนาะนี่เลย ประมาณนี้นะคะให้ดูคร่าวๆเนาะโอเคเดี๋ยวไปต่อกันที่คอนโซลด้านหน้าคุณลูกค้าค่ะคอนโซลด้านหน้าตรงนี้ก็คือสีดำสวยๆใสๆแบบนี้เลยนะคะช่องแอร์นะไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรเลยนะคะมาพร้อมกับด้านหน้าเป็นจอนะคะให้นะคะคันนี้นะเป็นเกียร์ออโต้นะคะคุณลูกค้าค่ะเกียร์ออโต้มาพร้อมกับ Eco Mode Power Mode นะคะมีที่วางแก้วน้ำให้ตรงนี้สองจุดด้วยกันนะคะมาพร้อมกับกล่องเก็บของตรงกลางนะคะนี่เลยช่องเก็บของเขาก็ค่อนข้างกว้างนะคุณลูกค้าค่ะแล้วก็เป็นผ้าสีน้ำตาลโอเคเดี๋ยวมาสตาร์ทรถคันนี้กันเลยดีกว่าคุณลูกค้าค่ะแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ พร้อมหรือยังคุณลูกค้าค่ะ โอเคไปค่ะ นี่เลยคุณลูกค้าค่ะก็คือสตาร์ทติดง่ายมากๆเลยนะคะเดี๋ยวมา test ระบบแอร์ให้คันนี้นะคุณลูกค้าค่ะไมล์น้อยมากๆไมล์ประมาณ เก้าหมื่น เท่านั้นนะคะ เก้าหมื่น เท่านั้นไมล์ โอเค เดี๋ยวมา test ความเย็นให้คุณลูกค้าดูเลยว่า เย็นขนาดไหน อันนี้คืออุ้งอิงเปิดแรงลมแบบสุดเลยนะ คุณลูกค้าค่ะ ให้คุณลูกค้าดูเลยนี่ นี่เลย คันนี้นะคะมาพร้อมกับกระจกไฟฟ้าอีกเช่นกันนะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นออโต้นะคะ นี่เลย ขึ้นลงก็คือสะดวกมากๆเลยนะคะ อืม แล้วก็มาดูในส่วนของด้านบนกันต่อเลยดีกว่า คุณลูกค้าค่ะ ด้านบนคันนี้นะ บังแดดกันแดดนะคะ ก็คือแบบว่าสวยๆใสๆแบบนี้เลยนะ ยังแบบว่าเออไม่ได้แกะถุงเลยนะ หรือว่าเจ้าของเก่าเนี่ยเขาใช้แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้แกะก็ได้คุณลูกค้าค่ะ ตรงนี้นะมาพร้อมกับ ไอ้นี่เลยที่เก็บแว่นตาให้นะคะ ไฟติดครบทุกดวงนะคุณลูกค้าค่ะ โอเค เดี๋ยวไปดูในส่วนของแคปแต่ก่อนไปแคปลืมบอกคุณลูกค้าค่ะ คันนี้ความพิเศษของเขานะมี cool box ให้ด้วย นี่เลยเป็นกล่องเก็บนะคะ แบบว่าพวกแบบว่าเหมือนเดินทางไกลอะไรเงี้ยคุณลูกค้าค่ะ พวกแช่พวกแบบนมเครื่องดื่มอะไรตรงเนี้ยคือ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ใช้งานง่ายด้วยนี่แค่คลิกแค่กดตรงนี้นะก็เด้งขึ้นมาให้นะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูในส่วนของแคปกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของแคปด้านหลังกันเลยนะคะ คันนี้นะคุณลูกค้าค่ะด้านหลังนะเขาให้เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนะคะ เบาะหนังสภาพเบาะหนังเอาไป เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีร่องรอยแบบว่าได้ลุยนิดหน่อยเนาะด้านหลังตรงนี้เป็นผ้านะคะ สีดำอีกเช่นกันนะคะ คุณลูกค้าค่ะโอเค เดี๋ยวขออนุญาต นั่งให้ดูคุณลูกค้าค่ะแคปด้านหลังนะ พื้นที่นะค่อนข้างจะแบบว่าเออรองรับกับสรีระเลยนะ คุณลูกค้าค่ะอุ้งอิงสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ก็คือนั่งได้สบายๆไม่อึดอัดเนาะด้านบนที่ว่างที่เออช่องว่างที่ศีรษะก็เหลืออยู่นะ คุณลูกค้าค่ะ ถ้าตัวเล็กๆนะ ประมาณอุ้งอิงเนี่ยนั่งได้ประมาณ สองถึงสาม คนกันเลยทีเดียวเนาะ โอเค เดี๋ยวไปดูต่อในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดห้องเครื่องให้ดู ด้วยความที่แบบว่าเป็นตัว PRERUNNER นะคุณลูกค้าค่ะอุ้งอิงต้องเขย่งขาช่วยนะ โอเค คันนี้นะคะ สภาพห้องเครื่องนะก็คือสวยๆแบบนี้เลย คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลยนะ คันนี้นะมีถอดเก็บฝากระโปรงนะ ถอดเก็บสีฝากระโปรงให้นิดหน่อยนะ คุณลูกค้าขาจะมีรอยขัดนิดหน่อยนะ เก็บสีรอยแบบรอยขีดข่วนให้เนอะไม่ได้เป็นแบบว่าชนหนักหรืออะไรนะ คุณลูกค้าขาโอเค มาดูในส่วนของคันหน้ากันต่อเลยดีกว่า คันหน้าคันนี้คุณลูกค้าค่ะเดิมๆเลยนะ เม็ดอาร์คลูกกลมคมชัดน็อตไม่มีขันไขไม่มีขยับเลยนะคะ คันนี้ไมล์น้อยมากๆ คุณลูกค้าค่ะ ดูได้จากอะไร หม้อน้ำก็คือใสกิ๊กแบบนี้เลย ด้านในนะเป็นสีชมพูนี้ไม่ใช่น้ำสตรอเบอรี่นะคุณลูกค้าค่ะ อุ้งอิงแจ้งให้ทราบก่อนว่าไม่ใช่น้ำสตรอเบอรี่ โอเค เดี๋ยวมาดูในส่วนของฝากระโปรงด้านบนกันต่อนะคะ ฝากระโปรงบ้านด้านบนนะคุณลูกค้าค่ะ แผ่นสติกเกอร์นะยังติดอยู่เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เม็ดอาร์คนะคุณลูกค้าค่ะ นี่เลยนะคะ อ่าแผ่นเพจจากโรงงานยังอยู่อีกเช่นกันนะคะ แผ่นเพจจากโรงงานยังอยู่นะคะ โอเค คุณลูกค้าหลาย ๆ ท่านอยากจะรู้แล้วใช่ไหมว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวมาสรุปราคาให้ฟังเดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากระโปรงสักครู่นะคะ อ่าโอเคค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คันนี้นะคะ TOYOTA HILUX REVO สองจุดสี่ ตัวนี้เป็นตัว E นะคะ เป็น PRERUNNER เป็น cab ด้วยนะคะ เป็นเป็นตัวยกสูงด้วย แล้วเป็นรุ่นกระบะแคปเนาะปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะ คุณลูกค้าค่ะ เตรียมฟังให้ดีเลย อุ้งอิงมาทั้งทีต้องมีโปรโมชั่นดีๆ มาแจกแน่นอน คันนี้นะ คุณลูกค้าค่ะ ปกติขายอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท แต่ คุณลูกค้าค่ะ เตรียมแคปหน้าจอได้เลย ถ้ามาจากคลิปวิดีโอของน้องอุ้งอิงนะ เอาไปเลย ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น คุณลูกค้าค่ะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สามารถเป็นเจ้าของน้องคนนี้ได้เลยในราคาเบาๆ คุณลูกค้าค่ะ ใครอยากมาดูรถตัวจริงมาได้ที่ร้านเลยร้านอยู่ระหว่างเรียบวารี สามสิบ กับ สามสิบสอง คูขวาหนองจอกกรุงเทพนะคะ ประวัติเครดิตดีออกรถเพียง สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นคุณลูกค้าค่ะ ใครที่ชมอุ้งอิงนะคะ หรือว่าติดตามอุ้งอิงมาจนจบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดกระดิ่งนะคะ กดเป็นกำลังใจให้ทุกๆคอมเมนต์นะคะ ที่คอมเมนต์มาอุ้งอิงอ่านหมดเลยนะ วันนี้นะคะ คุณลูกค้าขาเอาโปรดีๆมาฝากเอารถดีๆมานำเสนอ เดี๋ยวมาพบกันว่าคลิปต่อไปคลิปหน้าอุ้งอิงจะเอารถอะไรมาฝากอีก วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ และกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย